สวัสดีเย็นวันศุกร์สำหรับทุกคน
สวัสดีครับผมตากล้องมือใหม่ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเหนือชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40
10 20 30 40
ถามจริงรู้จักเพลงนี้ไหม
ไม่รู้จักของพี่ลีพี่ลี
เมื่อกี้
เฮ้ย
มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไง
ขอให้น้องใหม่เดินทางสะดวกเถอะ
อันนี้มันคือเหตุการณ์การเขาเรียกว่าการจูนพลังจูนคลื่นที่เปิด แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราพกน้ำแดง แต่เราไม่ได้พกมาดื่ม
เราพกมาไหว้วันนี้
ใช่ เราต้องขอพรซะหน่อย ก็ไหว้ก่อนเราให้ดื่ม
ผมวางขวดเปล่าไว้
โอ้ย จุกเหรอ สวัสดีเย็นวันศุกร์สำหรับทุกคน
สวัสดีครับผมตากล้องมือใหม่
มือใหม่จริงด้วย
เปิดฝาเลย
ไม่ฝาด้วย มือใหม่จริงเพิ่งหัดใช้เลย ยังไม่เปิดฝา ว่าผู้จัดการรูปหล่อของเรา
รู้จักโกโจป่ะใส่โกโจให้ดูด้วยวันนี้
ยังไงดีเราวันนี้เต็มที่
0-0
เพราะว่าอะไรนะ
0-0
0-0คือก็คือจะตอนนี้ใช่ไหมเพราะยังไม่แข่ง
ใช่
วันนี้เนี่ย
ครับผม
คือต้องชนะเท่านั้น
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ต้องชนะและชนะและชนะเท่านั้น
ใช่
ถ้าไม่ชนะ
ลงก่อนได้ไหม
ถ้าไม่ชนะก็คือไม่ชนะ
ใช่แล้วคือสมมุติว่า
สมมุติถ้าเราแพ้คือเราแพ้
ใช่
ใช่
แล้วเราจะมีโอกาสเข้ารอบเพลย์ออฟไหม
ถ้าเราแพ้เราแพ้ได้ห้ามแพ้ดีกว่า
เราอย่าแพ้ดีกว่า
อย่าแพ้ดีกว่าเอาชนะหมดดีกว่า
เราเอา
ชนะหมดการันตีข้างบน บนตึกอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนตึกๆขึ้นไปนั่งเล่น
ก็คือขึ้นไปเฉยๆเขาเรียกว่าไงกลับมาช่วงแบบว่าพูดคุยกันในลิฟต์
ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40
10 20 30 40
อ้าวต่อดิ
เราเป็นแค่นั้น
ได้ท่อนเดียวอ่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
ผมเป็นแค่ติดอยู่ในลิฟต์ผมตดอยู่ในลิฟต์อ่ะ
ผมโอ้โหโคตรโหด
ผมเหม็นในลิฟต์อยากจะกินข้าวมันไก่
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหรือจะกินแซ่บวัน
แล้วทำไมเรานั่งคนเดียววะทำไมไม่ไปนั่งกับเขาวะ
รับนั่งคนเดียวเลย
อ๋อเขาจะทำสมาธิไงโอ้มีบะหมี่มันดูดีจังวะ
มีไก่เทพ
แหมเจ้านี้ก็ไก่ฉีกเหมือนกัน เพื่อทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
มันหนาว
มันหนาว
พ่อคะพ่อดูไว้นะคะว่าหนูมานี่พี่ลีใช้งานหนูทั้งล้างจานล้างแก้ว
พี่เอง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 อย่าเขาได้อย่า
คุณจะเก่งกับใครก็ได้
การที่คุณล้อเลียนผม ผมไม่ตลก
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งไปครับท่าน
โอเค
ไม่ได้บอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม
ไอ้ยังมันเข้ามาเลย
อ๋อ
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บ
ถามจริงรู้จักเพลงนี้ป่ะ
ไม่รู้จักของพี่ลีพี่ลี
เมื่อกี้
ร้องไม่รู้จักตอนกินไหตี้เหล่าครั้งที่แล้วพี่ลีร้อง
เพื่อนเจ็บใครก็เจ็บ
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บอะไรไม่รู้อ่ะขึ้นเพลงให้ด้วย
หากวันไหนเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกั น เพื่อนต้องอยู่ด้วยกันจะทิ้งกันได้ไง
สวัสดีครับ
เกือบกดอัดไม่ทัน
เฮ้ยอย่า
นี่กดอัดรอรับหน้าโน่โน่เข้าห้องแข่งไปก่อนไง
เฮ้ย
มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไง
ขอให้น้องใหม่เดินทางสะดวกเถอะ
กลับเข้าไป คุยกับตัวเอง หายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออกนำพาความคิดและความรู้สึกที่อยู่ในร่างกายตอนนี้ออกมาตามลมหายใจ คนที่สำคัญที่สุดที่น้องอยากจะคุยด้วยตอนนี้ คงเป็นตัวของน้องเองและนั่นคือการทำสมาธิที่ดีที่สุดเพราะเรากำลังจะได้คุย แล้วพาตัวเองไปเจอสิ่งที่สำคัญในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าในวันข้างหน้าคือการแข่งขันของน้องเอง
เหมือนเดิมด้วยเราไม่ส่งเสียงด้วย 1 2 3โอ้โดด ไปเว้ย
เสียงบูมนี้มาจากไหน
ฮะพี่ยังให้มาตอนเพย์ออฟ
ฮึมฮึมเนี่ยเหรอ
อัดอั้นอยู่ข้างในจะได้ไม่ต้องออกมาแบบเสียงมาเยอะ
หนุ่มโสดสองคนยืนจับมือกัน
นั่นดิ อันนี้มันคือเหตุการณ์การเขาเรียกว่าการจูนพลังจูนคลื่นให้ตรงกัน
ส่งพลังผมส่งพลัง
ส่งพลังทำไม่ต้องสนใจว่ามีกล้องตรงนี้ส่งพลังกันได้เต็มที่ ว่าถ้าส่งพลังมันแปลกๆแล้ววะ
ส่งพลังครับหนาวหนาว
อยากไปส่งด้วย
อาจจะทุบแล้ววันเสาร์ครับอาจจะเหงา
เดี๋ยวเราใส่จอนะไว้
เราดูอยู่
เฮ้ยกูลงล่างอีลินอยู่
เฮ้ยจบไปแล้วจบไม่มีฟิก
กูลงมาอยู่
มันหมดทุกอย่างแล้ว ดูดีกูช่วยรับ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไหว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 ตัวไอ้บอส
เฮ้ยมันไม่มีฟิกนี่
ไม่มึงระวังมันตามลงไปนะ
ไม่ทัน
กูเอง
บอสกูรอช่วยอยู่ไม่ฟังกู
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไหวหมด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 
ระวังขากลับไหว
ตัวเดียวด้วยตัวเดียวด้วย
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
กูเชนให้กูเชนให้
ให้มันรับเพื่อน
ล้างแล้วมันล้างแล้วมันล้างแล้ว
ตายตายตาย
ดูดีๆดูดีๆดึงมา
แล้ว
ไหวไหว
เฮ้ยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เลยตบ
เฮ้ยตายด้วยจีตายด้วย
เฮลิฟิกแล้วดูดีๆดูดีๆดูดี
แข่งด้านหลังมันแข่งเฮ้ยเราคลิปเข้าคลิปเข้า
เราคลิปเข้าเราคลิปเข้าตีป้อมด้วยมันใครคนอยู่นะเว้ยเราคลิปเข้าเราคลิปเข้าเฮ้ยนาคอได้แล้วกู
ฝั่งนาคอ
เฮ้ยคลิปเข้าคลิปเข้าตีป้อมดิเฮ้ย
ได้
กูถ่ายคนให้กูถ่ายคนให้
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่เฮ้ยตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมดิตีป้อมดิเฮ้ยตีป้อมหน่อยน้อง
ได้ตีป้อมได้เฮ้ย
นะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นตัว Ipodpro ครับคว้า MVP ไปได้ต่อเนื่องจาก MVP of the Week ด้วยเด่นจริงครับ
เป็นมากๆครับและนี่สกอร์นักบุญเหมือนกัน
คือถ้าเกิดสมมติว่า
เฮ้ยไอ้หมวยมาหมวยมาเฮ้ย
เป๊ปพี่มาอยู่เนาะ
มีเรียกไปมีเรียกไป
ไปกูเรียกกูเรียก
กูลงมา
กูวงซ้ายกูวงหลังกูวงหลัง
ไปเรียกได้
เฮ้ยเรียกได้ปะเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
กูปล่อยกลางนะเว้ย
ต้นไม้เลยมึงเอาเลย
ไอ้แบบมีฟิกปะ
มีน่าจะมีน่าจะมี
ตายมันตายมันตาย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยลิกเตอร์จากซ้ายลิกเตอร์จากซ้าย
กูดูให้อยู่กูดูให้กูดูให้
อย่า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 
ได้ดูมวยฟิกมวย
เฮ้ย มาไม่ทันว่ะ
กูไปให้กูไปให้
ตาย
เฮ้ยดูแวนหน่อยแวนตายแวนตายแวนตาย
สวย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 ไม่ตาย
มวยทีเดียว
ไม่มีฟิกนะเว้ย
เฮ้ยกูไม่อยู่กับไอ้เป๊ปนะเว้ย
ไอ้กูดูได้นะเว้ยพี่นนท์
เฮ้ยลึกจัดเลยนะ
ล็อกคิวแล้วล็อกคิวแล้ว
เฮ้ยมันงัดสองที
เดี๋ยวนะเพื่อนเฮ้ยมันน่าตาย
เฮ้ยอะไรนะเว้ย
อย่ามาโฟกัส
เฮ้ยกูไม่ตายนะเว้ย
กูข้างหลังนะเว้ย
กูยัดข้างหน้าไว้ให้นะเว้ย
ไอ้หยานมั่วนะเว้ย
เกี่ยวนะเว้ยเกี่ยว
เฮ้ยตายนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าล้มอย่าล้ม
อย่าล้มแวนอยู่ไหนไม่รู้
แหวนมั่ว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 กูมาใหม่เฮ้ยเล่นสุดเล่นสุด
เฮ้ยทำไม
สุดดูแวนดูแวนดูแวน
ดูแวนด้วยดูแวนด้วยเฮ้ย
แวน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 
กูกลับเฮ้ยกูกลับ
กูมีเกิดอยู่กูมีเกิดอยู่กูมีเกิดอยู่เฮ้ย
ดีดีดูแวนดีดีเฮ้ยมวยเกิด
เคียวเฮ้ย
มวยเกิดมวยเกิด
ตายตาย
มวยเกิดมวยเกิดจับได้จับได้
กลางเว้ย
ได้บ้านสวย
เจอมั่วมาดิ
ไอ้มวยอยู่ไหนวะมันจะต่อย
เพิ่งเกิดเป๊ปมันเพิ่งเกิดเฮ้ย เป๊ปกูช่วยเป๊ปกูบังมัน
แทงจบแทงจบมา
มั่วเจอมั่ว
มันมั่วอย่างวะ
อะไรมันมั่วเลยอ่ะ
กูมั่วกว่า
เอ้าอะไรเป็น
มั่วเจอมั่ว
นี่อ๋อ Deboom ได้ MVP ครับโอ้ Deboom แบบโดนซูมตลอดเวลาเฟนิกเกมนี้ชีวิตเข้าจากฝั่งของฟูเซนมันบอลถึงขนาดนั้นก็โอเค ไปอาบน้ำไป
กลางไม่บิวกลาง
มาเลยรอดูอยู่พี่ ปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่เฮ้ย
เฮ้ยดูได้
เฮ้ยดักเวเลสบ้านนอน
มาอยู่
ตายเลยว่ะ
เฮ้ยกูวิ่งก่อนนะเว้ยกูวิ่งก่อนนะเว้ย
มันเห็นแน่นอน
ถอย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 
วิ่งยาวแน่นอน
เอามาเอามาเอามา
ไปเลยอย่าไปเกียบ
ไม่เกี่ยวแล้ว
เฮ้ยกูมาปิดนะเฮ้ยกูมาปิดมึง
มึงจะตายมึงจะตายมึงจะตาย
สวยมันสวยสวย
ไปเลสในพุ่มโน่
ล้างเราล้างเราล้างเรา
ดึงมาดึงมาดึงมา
เวเลสไม่มีฟิกเวเลสไม่มีฟิก
กูดามใหม่ได้อยู่
โอ้โหกูโดนยิง
ไม่เที่ยวเที่ยวแรง
เที่ยวฟิกเที่ยวฟิก
เที่ยวอย่างแรงเลย
เที่ยวเกิดไม่ตอนต้องมึงมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเล่นฟิก
ไหวนะเว้ย
เวเลส
มันได้
เลสมั่วนะเว้ย
ไม่
กูมีติดแล้วบุ้ม
ไม่ได้ตายไม่ได้ตายเฮ้ย
ดึงโซนได้
นะเว้ย
ไม่ไหวอยู่นะเว้ยไหวนะเว้ยไหว
เวเลสเกี่ยวกูแล้ว
ต้องไปคนต้องไปคนต้องไปคน
เที่ยวเจ็บเที่ยวเจ็บเที่ยวเจ็บ
เฮ้ยอ้อยจะตายนะเว้ย
ต้องไปคน
ไปคนเพื่อนไปคนไปคนทีมเข้านะเว้ย
เฮ้ยอ้อยเสียเกิดนะเว้ยอ้อยเสียเกิดนะเว้ย
อ้อยเฮ้ยมันเทียวเกิดนะเทียวตายเกิดเทียวตายเกิดเทียวตายเกิด
เฮ้ยมันตีบ้านเฮ้ยมันตีบ้านเฮ้ย
ตายอ้อยตาย
เทวเทวเทว
เทียวตายเกิดแล้ว
เฮ้ยเทวตายเทวตาย
เฮ้ยฆ่าไปเลยดิไม่จบเลย
ไม่อะไรเพื่อน โดนหลายต้นเกม
มันต้องการแบบชนะไฟอ่ะ
มีอะไรปะ
เจนนะเพื่อนเจนนะ
กูจะควายปะ
เออเรามาเล่นไม่ได้เออเรามาเล่นไม่ได้
ไฟอย่าตายไฟตายไฟตาย
มีชุบป่ะ
มีชุบ
มันเดี๋ยวดูกลางนี่พี่ลงล่าง
ได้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 
ล่างมันถอยปะ
ดอดอดอดูดอ
ตาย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 แล้วตาย
เฮ้ยโจโร่ฟิกเออโจโร่ฟิกกูก่อนนะ
ชุบอยู่
มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ดึงมากูมีฮิวให้
เราเจ็บมากเราเจ็บมากเราเจ็บมาก
คนเล่นกับตายระวังไป
อย่าตายเพิ่มอย่าตาย
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย ดูรอดนะพี่ให้หน่อยพี่นนท์
เจนนะเพื่อนดึงนะดึงนะ
ต้องดึงแล้ว
มันจะฆ่า
เฮ้ยล่างสองตัว
มันจะฆ่าไอ้นอนต่อนะเว้ย
นอนกูมาอยู่นอน
เฮ้ยตาย
นอนกูไล่ไอ้นี่
ไม่ได้ไหวไม่ได้ไหว
ไม่ออกแล้วเราไม่ได้ก่อนเราไม่ได้ก่อนเราไม่ได้ก่อน
ตายแล้วสวยรีบดีก่อนนะเว้ยไม่มีชุบนะบุมมีแต่ล้าง
กูต้องฟิกหนีแล้วเว้ย
เว็บล่างจะเข้าอ่ะ
เดี๋ยวแทง
จะสุดแล้ว เอา
ไม่เป็นไรเพื่อน
เสียดาย
เสียดาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลงไหลได้ปื้มจนลืมตัว
ตายยิงได้ตายยิงได้ตายไอ้มอนไหวไอ้มอนไหว
ไม่
จะเกี่ยว
ทาจิมันเกี่ยวกูอยู่อ่ะทาจิครึ่งหลอดเฮ้ยพี่มาอยู่น้อง
มันมีโอบมันมีโอบ
มีแข่งมีแข่งมีแข่ง
มีแข่งใช่ปะพี่วิ่งมาอยู่
สวยมอน
ฟินิกอยู่นี่ฟินิก
อาดูอินมันเดินตามกู
อาดูอิน
ไอ้อาดูอินได้ไหม
อาดูอินมั่วนะเว้ย
เฮ้ยเยน่าแทงตรงแอลนะเว้ย
ดู
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
กูเลื่อนให้กูเลื่อนให้
กูหมดนะเว้ยกูแม็กแล้วกูแม็กแล้วเว้ยฝากด้วย
อาดูอินหมดแล้ว
ทาจิทาจิ
ทาจิหมดแล้วทาจิหมดแล้ว
ตาย
ฟินิกตายฟินิกตาย
ดูต่อยปอดิ
โดยปอนหน่อยโดยปอน
ยีน่าเฮ้ยยีน่าฟิกยีน่าฟิกกับกู
มันตายสามมันเจอดึงเฮ้ยยีน่ามั่วยีน่ามั่
วยีน่ามั่ว
เฮ้ยกูได้ไปดิกูได้ไปดิ
เฮ้ยฟินิกตายก่อนฟินิกตายก่อนเฮ้ย
ฟินิกก่อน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 
มั่วอะไร
ดูกูดูกู
ดูบอลดิดูบอลดิดูบอลดิ
ได้ได้
กูตัวร้อยกูตัวร้อย
กูแทง
บน
บนนะเว้ยจบบนนะเว้ย
แล้วบนคลิปมาแล้ว
นอนเอาไหมตายเพื่อน
พี่นอนผมมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเปิดแบบให้กูก็พอ
เป็นบนคนพระเจ้าใจอ่อน
หนึ่งหนึ่ง
จบ
เฮ้ย
อาริกาโต
อาริกาโต
ไปเพื่อน
อาริกาโต
ผมจะไป
อยากไป
ผมอยากไป
คุณไปไหมผมไปด้วย
เฮ้ยใครได้เรามาโหลดดิกูขอเม็ดเดียว
คุณเนี่ยเม็ดเดียว
ผมอยากไปครับ
โตเต้
จัดเว้ย
โตเต้
ปุ่นซะงั้นนี่
จากตารางคะแนนณปัจจุบันครับและ Almondp ครับโอ้คอมโบดึงเชือกครับเชือกวิเศษจงบอกคาดเถิดใครงามเลิศ
2ส่วนร่วมในไฟ 90.9 ครับ
ใครจะไปเอากูไปด้วย
ใครจะไปผมไปด้วยครับรถคันนี้
โอ๊ย จริงมาก
รถคันนี้ผมไปด้วย
โอ้เป็นไงวันนี้5เกมเอาอีกแล้วเรานำ2ก่อนตลอดแล้วก็
เหมือนในซ้อมครับ
ไม่ตรงข้ามกันในซ้อมในซ้อมโดนนำ2ก่อนแล้ว
ในซ้อมปกติโดนนำ2
อ๋อเหรอ
ในแข่งนี่นำเขาก่อน2แล้วก็โดนตีมา
โอ้ยเขาเรียกว่าเป็นไปตามแผนไง
มีบูมด้วยไอ้บูมไปห้องน้ำครับ
เป็นไปตามที่ซ้อม
สภาพ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยโคตรหิว
ดูอมช่วงหลังเนี่ยที่แคมป์เนี่ยดูเครียดนะรู้ป่ะรู้ตัวไหมเออมัน
ออร่าผมออกเหรอ
งอกมึงอ่ะไม่ใช่ใช่งอกมึงอ่ะ
ก็ธรรมดาพี่
เออ
ถ้าผลงานดีก็ไม่เครียดหรอก
เข้าใจเข้าใจโอ้โหลุ้นหน้าซีดเลยในห้องอ่ะ
โอ้เมื่อกี้อยากถ่ายแพนกล้องไปเห็น3คนยืนข้างหลังมากโอ้โห
3คนนี่คือพี่ป้อมลี
พี่ป้อมพี่ลีแล้วก็พี่นัทโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับได้แต้ม
ป้อมแม่งฉกยาดมผมไปหรอ
มันนั่งไม่ติดมันนั่งไม่ติด
ไม่ติดลุ้นไปหน่อยแต่ไม่เอาแล้วนะ2-2ไม่เอาแล้ว
โอ้ยมันน่าจะมีอีกแหละอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
สนุกดีครับสนุก
เป็นไง
พี่เอิร์ธมา
ฟอเรนติโน่ลำดุงลำดิงเอ้าพี่มาก็ชนะ
วันเดอร์หมูวันเดอร์มันพีเอาให้หมดแล้ว
วันเดอร์หมูพี่อ่ะ
เราไม่ต้อง
หมูพี่อ่ะหมูน้องเหรอ
วันเดอร์มันพีเอาให้ละเราไม่ต้องทำอะไรตัว main เขาต้องให้เขา
เอาแล้วฟอเรนไม่ใช่ตัว main มึงหรือไง
ไม่ main เราไม่เป็น
เรา main ไหนอ่ะ
ผม main
ลำไม่สุดสักดอกเลย
ลำเอาตอนสุดท้ายก็ไล่ดุงดิ้งดุงดิ้งอยู่
แค่ไล่ได้แค่นั้นแหละเพื่อนเอาให้หมดแล้ว
เฮ้ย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 มุกเหรอ ต่อมุกเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่เอาถ่ายไว้ปะวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เห็นตอนชนไหม
โอ้โห ต่อไม่รู้
โอ้เอาฮาอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยต่อมุกอยู่ก็เล่นไม่เตรียมไม่อะไรเลย
วันนี้รวมๆเป็นไงบ้าง
รวมๆเหรอก็ถือว่าเล่นกันใจเย็น2เกมแรกนะส่วน2เกมหลังที่โดนตีเสมอก็ต้องกลับไปแก้ไขมีข้อผิดพลาดอยู่ครับเล่นใจร้อนกันไปหน่อยอยากจะปิดเกมไงก็แบบเรานำก่อนแล้วไงอยากจะปิดเกมให้ได้แต่แบบมันก็รีบร้อนก็ไม่ดีอะเนาะ ก็ต้องแก้ไขกันไปครับซึ่งเกมที่5เราก็เล่นกันใจเย็นขึ้นก็ฝากเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้ลุยต่อ
ทุลักทุเลหน่อย
ถ้าพรุ่งนี้ชนะก็สายบนครับแล้วก็ได้การันตีเพย์ออฟเพราะว่ายังตอนนี้ยังไม่การันตียังไม่การันตีสายเพย์ออฟเหมือนกันเพราะว่าที่
ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้
ต้องรอดูต่อไป แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องทำตัวเองก่อนก็คือเอาชนะก่อน
เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอชนะ
ใช่เพื่อสายบนครับผมและเพย์ออฟฝากเชียร์เลยครับมืดแล้วตอนนี้เขาปิดตึก
ปิดไฟแล้วเราไปดีกว่า
มึงอยู่กันนานแล้วไปแล้วบ๊ายบาย